Hi guys, welcome back. I'm Rin Silpachai. In this video, I'm going to show you guys how to make Thai sweet crispy rice cracker. Super easy and simple, very delicious, and you only gonna need a few ingredients for this recipe, so I hope you guys like it. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำนางเล็ดนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าข้าวแตนนะคะ หรือว่านางเล็ดน้ำแตงโมนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากต่อการทำนะคะ เป็นขนมไทยที่ใช้อุปกรณ์น้อยมากๆค่ะ ไม่ได้ยากเลยอุปกรณ์น้อยแล้วก็อร่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูส่วนผสมค่ะ Ingredients Cooked sticky rice. I also have a videos on how to cook the sticky rice. I will leave the link below for you guys, so please check that out. ข้าวเหนียวนะคะที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ถ้านึ่งไม่เป็นนะคะลินก็มีวิดีโอวิธีการทำนะคะลินจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ Watermelon แตงโม Brown sugar น้ำตาลทรายแดง Palm sugar น้ำตาลปี๊บ Salt เกลือ And you also will need some vegetable oil แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดค่ะ And I also list everything right here. อัตราส่วนผสมทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ So first thing here, into a blender, you are going to blend up your watermelon until it's all smooth. อย่างแรกนะคะในเครื่องปั่นนะคะ ก็ให้ปั่นน้ำแตงโมนะคะ ให้เป็นละเอียดเป็นน้ำเลยนะคะ แล้วเราจะนำมากรองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สูตรดั้งเดิมเลยสูตรโบราณเลยนะคะ เขาใช้น้ำแตงโมนะคะ เพราะจริงๆเลยชื่อเต็มๆก็คือว่านางเล็ดน้ำแตงโมเนี่ยนะคะ แล้วก็นำมากรองค่ะ And after that you are going to strain them until you get this clear watermelon juice. หลังจากนั้นก็กรองเรียบร้อยก็จะได้น้ำใสๆอย่างนี้ค่ะ And after that you are going to add some brown sugar and stir them together until it's all dissolved. หลังจากนั้นนะคะให้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ And here I have my freshly cooked um, steamed rice, and it's still hot. And I'm going to put that on a baking sheet and kind of like um, spread them around until it's um, kind of thin, because you don't want to touch it when it's too hot. Just leave it on the side for a couple of minutes until it's warm enough to touch. And when it's warm enough to touch, you are going to put them in a mixing bowl and add your watermelon mixture into that and just kind of mix them together until it's well combined. หลังจากนั้นนะคะก็มีข้าวเหนียวนะคะที่เรานึ่งสุกใหม่ๆเนี่ยนะคะข้าวเหนียวเนี่ยนึ่งสุกใหม่ๆจะร้อนเกินไปที่จะจับได้นะคะ ก็นำมาผึ่งในถาดก่อนนะคะ ให้อุ่นพอที่จะจับได้นะคะ แต่ไม่ให้เย็นนะคะ ให้แค่อุ่นค่ะพอหลังจากที่อุ่นแล้วนะคะนำมาใส่ในอ่างผสมค่ะ แล้วให้ใส่น้ำแตงโมที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนให้ทั่วอย่างที่เห็นนะคะ อย่าให้เขาเหลวจนเกินไปนะคะ And after it's well combined, you are going to put um, the sticky rice on the baking sheets that you line them up with some parchment paper or wax paper and spread them around again until it's until you get the thin um, layer like so. หลังจากนั้นนะคะที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยนะคะ ก็นำถาดนะคะที่ปูด้วยกระดาษแว็กซ์นะคะ ไม่งั้นจะทำให้ติดนะคะ ก็ปูนะคะ แล้วก็นำเอ่อข้าวเหนียวนะคะ แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ไม่ควรจะหนานะคะ เพราะว่าเราจะทอดแล้วเนี่ยตรงกลางจะไม่พองนะคะ ก็ให้เป็นแผ่นบางๆมากๆเลยนะคะ And then after that you are going to need some cookie cutter and just press it down like so and cut them into a round shape, or you can do like a square shape too, or any type of shape you like, and just cut them into a thin sheets like that, like so. And it shouldn't be thick at all because you are going to fry them later on, so don't make it too thick and don't press it too tight either. กดนะคะพิมพ์เนี่ยใช้พิมพ์คุกกี้ก็ได้ตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้รูปวงกลมก็ได้ตามใจชอบแต่ส่วนมากเขาจะต้องเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็อย่าอัดให้แน่นนะคะ เพราะแน่นเนี่ยจะทำให้เวลาทอดเนี่ยมันจะไม่ฟูไม่พองนะคะ ก็ให้เป็นหลวมๆนะคะ แต่ว่าให้เป็นแผ่นค่ะ And after you um, cut them into a round shape like so, you are going to put them on a cooling rack with some um, cooking sheets, cookie sheets on the bottom, and let it sit under the sun for at least six hours or until it's completely dry. หลังจากนั้นนะคะนำไปวางบนตะแกรงนะคะ ที่มีถาดรองอยู่ข้างล่างนะคะนำไปตากแดดจัดๆเลยนะคะ ประมาณอย่างน้อยที่สุด หก ชั่วโมงนะคะถึง แปด ชั่วโมงจนกว่าเขาจะแห้งสนิทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแดดร้อนหรือแรงแค่ไหนนะคะ And after it's all dry, you are going to need some pan or um, a big container and fill up with some vegetable oil and heat it up on a medium heat. หลังจากนั้นนะคะที่แผ่นข้าวของเราเนี่ยนะคะแห้งสนิทนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมาทอดนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยไม่ร้อนจัดนะคะ เป็นแค่ร้อนกลางนะคะ ไม่อย่างนั้นข้าวของเราก็จะไหม้ได้ง่ายนะคะ ก็ลองใส่ลงไปแผ่นหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทดลองนะคะ ว่าน้ำมันเนี่ยร้อนได้ที่ไหม ถ้าใส่ลงไปแล้วแล้วฟองขึ้นอย่างนี้นะคะ อย่างที่เห็นก็คือว่าร้อนใช้ได้แล้วค่ะ And after your um, cooking oil it's it's hot enough, you are going to add your um, um, rice um, cracker into that and fry them on a medium heat and make sure it's not too hot. If not, your um, rice crispy rice cracker will burn. So just fry them like both sides and kind of flip them all the time until you see that your rice is puffed up. หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆเอ่อทอดไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นว่าเริ่มแบบเออสีน้ำตาลเข้มไปแล้ว แล้วตรงกลางยังไม่ค่อยสุกก็ตักขึ้นมาแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ลงไปทอดอีกได้นะคะ พอแล้วก็กดๆหน่อยนะคะ เวลาทอดเนี่ยให้กลับไปกลับมานะคะ ทอดให้สองด้านสีเท่ากันนะคะ แล้วก็กดๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าตรงกลางอาจจะไม่สุกได้นะคะ แล้วก็อย่าทอด อย่าทำแผ่นข้าวเนี่ยให้เป็นแผ่นหนานะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ฟู หลังจากที่เราทอดไปสักพักหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าข้าวของเราจะพองขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ที่กดๆนะคะ กดจะเป็นแผ่นนะคะ จะเห็นว่าพองเรียบร้อย ถ้าพองสวยงามและสีอย่างที่เห็นนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ And after you fry them for a couple of minutes and you see that it start to turn a little brown and it's all like golden brown, it's mean your rice crispy, it's done. So put that on a cooling rack and set it on the side. And into a different pan, into a saucepan, you are going to add your palm sugar, or some people might call um, coconut sugar. Just add that and put it on a low heat until the sugar is all melted. And some people like to add a little tiny, tiny bit of salt. You also can add that too, or if you don't like salt, just don't add that. But salt will bring out the sugar taste. หลังจากนั้นนะคะ ในกระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ให้ใส่น้ำตาลปี๊บของเราลงไปนะคะ แล้วก็ในไฟอ่อนสุดนะคะ เคี่ยวน้ำตาลเนี่ย จะใช้เวลาสักประมาณ สิบ กว่านาทีได้นะคะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ จนเป็นสีน้ำตาลใส แล้วก็มีสีที่เข้มหน่อยนะคะ บางคนอาจจะใช้เกลือเล็กน้อยใส่ลงไปหยิบนิ้วนะคะ เพราะว่าจะทำให้แบบรสชาติของน้ำตาลเข้มข้นขึ้นแล้วแบบมีรสชาติมาตัดนิดนึงนะคะ And you are going to let that sit for, I would say, about ten to fifteen minutes or until your sugar turn to a deep amber color and turn off the heat and it's mean your syrup is done. หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้คนไปจนเป็นสีเข้มอย่างที่เห็นนะคะ เข้มแล้วใสนะคะ ไม่เหมือนตอนแรกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าจุ่มนิ้วลงไปเด็ดขาดนะคะ เพราะน้ำตาลนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ในน้ำตาลที่ยังร้อนอยู่เนี่ยนะคะ ให้ระวังมากๆหน่อยนะคะ ให้ใช้น้ำตาลนะคะ โรยบนตัวข้าวพองที่เราเห็นนะคะ เป็น Cracker อย่างเงี้ยนะคะ โรยข้างบนค่ะ And after your sugar it's all done and you have that deep amber color, you are going to um, put that on top of the rice cracker. You also can add sesame seeds. You also can add some nuts on top of it or anything you like on top. ถ้าจะไม่ให้แบบเหมือนแบบดู boring ดูแบบน่าเบื่อมากเกินไปนะคะในสูตรโบราณเนี่ยบางคนอาจจะใส่งาคั่วนะคะ แบบใส่ธัญพืชต่างๆ ใส่เม็ดฟักทอง ใส่ถั่วต่างๆ อัลมอนด์ก็ได้นะคะ พิสตาชิโออะไรก็ได้นะคะ ตามในแบบที่เราต้องการได้หมดค่ะ So I hope you guys like this video. Please like, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for the new video every week. หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะชอบวิดีโอนี้ของลินนะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ แล้วก็ติดตามวิดีโอใหม่ๆได้ทุกๆอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการติดตามสำหรับทุกๆคอมเมนต์สำหรับทุกๆคำอวยพรต่างๆที่เพื่อนๆนะคะมีให้ลินค่ะ แต่วันนี้นะคะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ And until next time guys, bye.